สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ทีเด็ด คิงส์คาน ครับ ประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 ถึงจะเป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์แต่ก็ไม่เงียบเหงาครับ เพราะว่าลีกใหญ่ๆ ในยุโรปเนี่ยถึง 3 ลีกด้วยกันก็ยังลงเตะทำการแข่งขันอยู่มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กันโชเซเรียอิตาลี แล้วก็ลาลิกาสเปนครับ แล้วก็แน่นอนครับทีเด็ด คิงส์คาน ไม่ลืมที่จะคัด 5 คู่พิเศษเอามาฝากแฟนๆ ของช่อง เดี๋ยวก็รอติดตามกันได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่มีทีมงานมืออาชีพ คิดวิเคราะห์จนตกผลึกได้คู่ฟุตบอลที่ดีที่สุดเอามาฝากกับสมาชิกในกลุ่มเป็นประจำทุกวัน ไม่ต้องเสียเวลาไปวิเคราะห์เองให้ปวดหัวครับ กับปัจจุบันที่มีสมาชิกถึง 4 กลุ่มกว่า 1,200 คนแล้ว แล้วที่สำคัญครับ เข้ากลุ่มนี้ไม่มีเสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นครับ สนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ Line @kk868 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับสำหรับฟุตบอลคู่แรกในวันนี้ขอเปิดหัวด้วยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ ในคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลสคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงครับของในค่ำคืนนี้ เจ้าถิ่นฟอเรสต์อันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 12 ครับแข่งมา 7 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 และแพ้ไป 1 ส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลสตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 18 แข่งมา 7 นัดเท่ากัน ยังไม่มีเกมชนะเลยครับโดยเสมอไป 3 และแพ้ไป 4 ผลงาน 5 นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ไป 1 นัดล่าสุดของฟอเรสต์ก็ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับถือว่าทำผลงานได้ใช้ได้เลยครับเพราะว่าออกไปเยือนเชลซีและไปยันเสมอเชลซีได้ถึงในถิ่นครับ1-1 ส่วนผลงาน 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนพาเลสเนี่ยชนะเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับโดยเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดของพาเลสก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเปิดบ้านครับแล้วก็แพ้ต่อลิเวอร์พูลคาบ้านไปเลยครับ0-1 มาดูต่อที่ head to head การเจอกันใน 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะว่า 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยฟอเรสต์เอาชนะพาเลสได้ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้งครับพาเลสเนี่ยเอาชนะฟอเรสต์ไม่ได้เลยใน 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกัน ส่วนนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาครับวันนั้นนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านแล้วก็เสมอกับพาเลสไปครับ1-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นฟอเรสต์ในวันนี้กุนซือนูโนเอสปิริโตซันโตวันนี้ครับจะต้องขาดผู้เล่นกำลังหลักคนสำคัญในแดนกลางไปครับนั่นก็คือเจมส์วอร์ดพลาวส์เนื่องจากติดโทษแบนจากการได้รับใบเหลือง2ใบในแมตช์ล่าสุดครับที่ออกไปยันเสมอเชลซีได้1-1ทำให้ต้องพลาดลงสนามในเกมในวันนี้เช่นเดียวกับดานิโลและอิบราฮิมาซองกาเร่2นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเดิมอยู่แล้ววันนี้ครับก็คาดว่ากุนซือเอสปิริโตซันโตเนี่ยจะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 โดยจะมีคริสวูดออกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยจะมีแอนโทนีอีลังกาเอเลียตแอนเดอร์สันและคัลลัมฮัตสันโอดอยคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางส่วนความพร้อมของทีมเยือนคริสตัลพาเลซครับกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์วันนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานแมทธิวเทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับเนื่องด้วยกฎห้ามลงเจอกับทีมต้นสังกัดเดิมที่คริสตัลพาเลซยืมตัวมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เช่นเดียวกับดานิเอลมูนยอสที่บาดเจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับสมทบกับคนที่บาดเจ็บอยู่แล้วคือมาเทอุสฟลังชาซาดีลีอัดและคริสโตเฟอร์ริชาร์ดคือบรรดาเหล่าตัวเจ็บเดิมอยู่แล้วก็คาดว่าวันนี้กุนซือกลาสเนอร์จะมาสู้ด้วยระบบ 3-4-1-2 คู่หูในกองหน้าก็จะเป็นเอ็ดเวิร์ด เอนคเทียสยืนคู่กับชองฟิลิปมาเตต้าโดยจะมีเอเบเรซี่เอเซ่คอยทำเกมช่วยอยู่ทางด้านหลังอีกทีครับเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาที่เสมอเจ้าถิ่นนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าถิ่นฟอเรสต์ฟอร์มจะไม่ได้ถึงกับว่าโดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าเกมในลีก7เกมล่าสุดฟอเรสต์ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยชนะไป2แล้วก็เสมอไป4ถึงแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอก็ตามแต่วันนี้เนี่ยพวกเขาได้เล่นในบ้านยังไงก็ต้องวางที่เจ้าถิ่นฟอเรสต์ไว้ก่อนครับส่วนทีมเยือนพาเลสตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่มีเกมชนะเลยแพ้ไปถึง4แล้วก็เสมอ3แนวรับก็เสียประตูกันง่ายเงื่อนไขที่เปิดออกมาราคาเสมอไหนเสมอกันอย่างนี้เชียร์เจ้าถิ่นฟอเรสต์ไว้ดีกว่าครับฟันธงครับฟอเรสต์จะเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้1-0และสกอร์ต่ำคู่ที่2ไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีครับในคู่ระหว่างเวโรนาจะเปิดบ้านพบกับมอนซาคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นเวโรนาอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่12ครับแข่งมา7นัดชนะ3ไม่มีเกมเสมอและก็แพ้ไป4ส่วนทีมเยือนมอนซาตอนนี้อยู่ในอันดับที่19เป็นรองบ๊วยอยู่ในขณะนี้ครับแข่งมา7นัดเท่ากันยังไม่มีเกมชนะเลยเสมอไป4และแพ้ไป3ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเวโรนาชนะ2แล้วก็เสมอ3นัดล่าสุดของเวโรนาเป็นเกมฟุตบอลลีกเวโรนาเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะต่อเวเนเซียไปได้2-1ส่วนผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนมอนซาเก็บชัยชนะไปได้แค่นัดเดียวครับใน5ครั้งล่าสุดเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดของมอนซาเป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันมอนซาเปิดบ้านแล้วเสมอกับโรม่าไปครับ1-1 Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของทีมเยือนมอนซ่าครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า 5 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเวโรนาเอาชนะมอนซ่าได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเสมอกัน 2 ครั้งและก็แพ้มอนซ่าไป 2 ครั้งครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาวันนั้นเวโรนาออกไปเล่นเป็นเกมเยือนไปเสมอกับมอนซ่าถึงในถิ่นครับ0-0ความพร้อมของเจ้าถิ่นเวโรนาในวันนี้กุนซือเปาโลซาเนตติวันนี้ก็จะมีข่าวดีครับเพราะจะได้ตัวโทมัสซุสลอฟมิดฟิลด์ที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในเกมวันนี้ก็คาดว่าวันนี้เวโรนาจะมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 ในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะใช้ดาโก้ลาโซวิชกิกอลิสคาสตานอสและโทมัสซุสลอฟส่วนกองหน้าตัวจบสกอร์ก็จะใช้แคสเปอร์เทงสเตดลงล่าตะข่ายในเกมนี้ด้านฝั่งทีมเยือนมอนซากุนซืออเลสซานโดรเนสตาวันนี้ครับก็ต้องรอเช็คความฟิตของ3นักเตะแพทริกชูเลียซามูเอเร่วินยาโตและอันเดรียเปตันยาว่าจะผ่านความฟิตสำหรับเกมในวันนี้หรือไม่แต่ข่าวดีก็คือจะได้ตัวสเตฟานโน ตุราติผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ฟิตทันพร้อมมาลงเฝ้าเสาในเกมนี้ได้พอดีครับการจัดทัพในวันนี้คาดว่ามอนซ่าจะมาสู้ด้วยระบบ 3-4-2-1 แนวรุกก็จะวางดานิเอลมาดินียืนคู่กับมาเตโอเปซิน่าโดยจะมีมิลานยูลิชยืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าคู่นี้ครับเงื่อนไขที่เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเวโรนาเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 0.5 วิเคราะห์แบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มของทั้งคู่ทั้งเจ้าถิ่นเวโรนาและมอนซาฟอร์มก็พอๆกันครับไม่ได้มีใครโดดเด่นไปกว่ากันเลยผมเลยมาวิเคราะห์มาดูตรงที่สถิติการเจอกันครับ4ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเจ้าถิ่นเวโรนาไม่สามารถเอาชนะมอนซาได้เลยครับฟอร์มสูสีกันแบบนี้ผมก็อิงที่สถิติการเจอกันไว้ก่อนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนมอนซาเลยครับฟันธงครับมอนซาจะบุกมายันเสมอเวโรนาได้ถึงในถิ่น1-1และสกอร์ต่ำคู่ที่3ครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนในคู่ระหว่างบาเลนเซียจะเปิดบ้านพบกับลาสพามัสคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลา 2:00 ตรงของในค่ำคืนนี้เจ้าถิ่นบาเลนเซียอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่19เป็นรองบ๊วยอยู่ครับแข่งมา9นัดชนะ1เสมอ3และแพ้ไป5ส่วนทีมเยือนลาสพามัสตอนนี้อยู่ในอันดับที่20เป็นบ๊วยอยู่ในขณะนี้ครับแข่งมา9นัดเท่ากันยังไม่มีเกมชนะเสมอ3และแพ้ไป6ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นบาเลนเซียหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ครับเสมอไป3ชนะไป1แล้วก็แพ้ไป1ผลงานในลีกล่าสุดของบาเลนเซียคือเกมออกไปเยือนเลกาเนสครับผลคือเสมอครับจบกันไปแบบไม่มีสกอร์0-0ส่วนผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนลาสพามัสย่ำแย่ครับไม่มีเกมชนะเลยแพ้ไปถึง4และเสมอ1เกมล่าสุดในลีกของลาสพามัสก็เปิดบ้านแล้วก็แพ้ต่อเซลตาบีโกคาบ้านไปครับ0-1 Head to Head การเจอกันของทั้งคู่ใน5ครั้งล่าสุดถือว่าสูสีกันครับเพราะว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้งนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับบาเลนเซียออกไปเล่นเป็นเกมเยือนและไปแพ้ต่อลาสพามัส2-0เจ้าถิ่นบาเลนเซียครับวันนี้จะไม่มีชื่อของลาฟาเมียตัวรุกวัย27ปีซึ่งติดโทษแบนจากทางสโมสรครับเช่นเดียวกับคูอาเม่โดเมเนกและมุกตาดิอาคาบีที่ยังไม่ผ่านความฟิตไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ครับนอกนั้นก็จะใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากในเกมล่าสุดลงสนามในวันนี้ทั้งหมดหน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นอูโกดูโรโดยจะมีคาบี้กูเอราคอยทำเกมช่วยอยู่ในแดนกลางส่วนทีมเยือนลาสพามัสไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากในนัดล่าสุดลงสนามด้วยกันทั้งหมดโดยจะวางฟาบิโอซิลวายืนเป็นกลางตัวรุกและหน้าเป้าตัวจบสกอร์ก็จะเป็นโอลิเวียแม็กเบอร์นีเงื่อนไขในคู่นี้ให้เจ้าถิ่นบาเลนเซียเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0.5-1 ลาสพามัสทีมเยือนตอนนี้อาการหนักมากๆครับแพ้ถึง5จากใน6เกมล่าสุดเปิดฤดูกาลมาก็ยังไม่มีเกมชนะเลยโดยเฉพาะในนัดล่าสุดครับที่เจอกับเซลตาบีโก้คู่แข่งเหลือผู้เล่นเพียงแค่9คนก็ยังเอาคืนไม่ได้เลยวันนี้ก็ไม่น่ารอดออกไปจากถ้ำค้างคาวเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นบาเลนเซียครับฟันธงบาเลนเซียจะเอาชนะลาสพามัสไปได้3-1และสกอร์สูงคู่ที่4ไปกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับในคู่ระหว่างนอร์โคปิ้งจะเปิดบ้านพบกับบอมมาปลอชคาน่าคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของในค่ำคืนนี้ครับนอร์โคปิ้งตอนนี้อยู่ในอันดับที่13ของตารางครับแข่งมา26นัดชนะ7เสมอ6และแพ้ไป 13 ส่วนทีมเยือนบรอมมาปอชคาน่าตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 10 แข่งมา 26 นัดเท่ากัน ชนะ 8 เสมอ 9 และแพ้ไป 9 5 นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นนอร์โคปิงย่ำแย่ครับไม่มีเกมชนะเลยเสมอไป 3 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดของนอร์โคปิงก็เป็นเกมฟุตบอลลีกเปิดบ้านแล้วแพ้ต่อโกเตเบิร์กคาบ้านไปครับ0-2 ทีนี้มาดูที่ 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนบรอมมาปอชคาน่ากันบ้าง 5 นัดล่าสุดของบอมมาปอชคาน่าชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นัดล่าสุดของบรอมมาปอชคาน่าเป็นเกมฟุตบอลลีกเช่นเดียวกันครับบอมมาปอชคาน่าเปิดบ้านและเอาชนะต่อ GAIS ไปได้2-0 มาดูที่ Head to Head การเจอกันใน 5 ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของทีมเยือนบลอมมาปลอชคาน่าครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเจอกัน 5 ครั้งล่าสุดเจ้าถิ่นนอร์โคปิงเอาชนะบอมมาปลอชคาน่าได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึง 3 และเสมอกัน 1 ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ววันนั้นนอร์โคปิงออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วไปแพ้ต่อบอมมาปลอชคาน่าครับ2-1ความพร้อมของเจ้าถิ่นนอร์คอปิงในวันนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับคาดว่าจะมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 ในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเยสเปอร์ อิสไมล่า ซีเซ่ คริสตอฟ เฟอร์คาเซนีและอิซัก อังเดร ซิเกอร์เกซันคอยทำเกมร่วมกันโดยจะมีทีมปลีก้ายืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าด้านฝั่งทีมเยือนบรอมมาปลอชคาน่าวันนี้ก็จะไม่มีชื่อของเลียมทาวิลดาลันผู้เล่นในตำแหน่งปีกขวาที่ได้รับอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามสำหรับเกมในวันนี้แน่นอนวันนี้ก็คาดว่าบรอมมาปลอชคาน่าจะมาสู้ด้วยระบบ 4-2-3-1 ในแดนกลางก็จะใช้ลุกวิกฟริสซันวิลเมอร์โอเดอร์ฟาลและอดัมยาคอบเซนคอยทำเกมร่วมกันโดยจะมีนิโคล่าวาซิสที่ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึง 16 ประตูเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาที่เสมอเจ้าถิ่นนอร์โคปิงกับฟอร์มของเจ้าถิ่นนอร์โคปิงในตอนนี้ย่ำแย่ครับ8นัดที่ผ่านมายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแถมสถิติการเจอกันที่ผ่านมาก็เป็นรองทีมเยือนบลอมมาปลอชคาน่าอย่างชัดเจนครับเงื่อนไขที่เปิดออกมาราคาเสมอไหนเสมอกันแบบนี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนบอมมาปลอชคาน่าได้เลยครับฟันธงบอมมาปลอชคาน่าจะบุกมาเอาชนะนอร์โคปิงได้ถึงในถิ่น2-1 และสกอร์สูงคู่ที่5ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกในคู่ระหว่างอาฮุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบลอนบี้คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของในค่ำคืนนี้ครับอาฮุสเจ้าถิ่นตอนนี้อยู่ในอันดับที่3ของตารางแข่งมา11นัดชนะ5เสมอ5และแพ้ไป1ส่วนทีมเยือนบลอนบี้ตอนนี้อยู่ในอันดับที่6ของตารางแข่งมา11นัดเท่ากันชนะ5เสมอ3และแพ้ไป3ผลงาน5นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอาฮุสไม่มีเกมแพ้ก็จริงครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เสมอไป4และชนะไป1นัดล่าสุดของอาฮุสเป็นเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องกระชับมิตรครับอาฮุสออกไปเยือนฮัมบูร์กแล้วเสมอกันไปครับ1-1เมื่อวันที่10ที่ผ่านมานี่เองส่วนผลงาน5นัดล่าสุดของทีมเยือนบรอนบี้ชนะ3เสมอ1และแพ้ไป1นัดล่าสุดของบรอนบี้เป็นเกมฟุตบอลลีกบรอนบี้เปิดบ้านและเอาชนะต่อมิดทิลแลนด์ไปได้2-0ผลงานการเจอกันใน5ครั้งล่าสุดของทั้งคู่เป็นฝ่ายของเจ้าถิ่นอาฮุสครับที่ทำได้ดีกว่า5ครั้งล่าสุดที่เจอกันเจ้าถิ่นอาฮุสเอาชนะได้3ครั้งเสมอกัน1ครั้งและแพ้บรอนบี้ไป1ครั้งครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นเกมฟุตบอลลีกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอาฮุสออกไปเล่นเป็นเกมเยือนและไปเอาชนะบลอนบี้ได้ถึงในถิ่น1-0เจ้าถิ่นอาฮุสในวันนี้ครับกุนซืออูเว่ลอสเลอร์จะไม่สามารถใช้งานเลโอโพล วาลสเตดเฮนริกดาวสการ์ดและโตเบียสมอนสการ์ดที่ยังอยู่ในอาการบาดเจ็บอยู่ในช่วงพักฟื้นครับลงสนามวันนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนก็คาดว่ากุนซือลอสเลอร์จะมาสู้ด้วยระบบ 3-5-2 โดยจะมีโตเบียสเบชกับแพทริกมอร์เทนเซนที่ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึง 6 ประตูยืนเป็นตัวจบสกอร์อยู่ในแดนหน้าด้านฝั่งทีมเยือนบรอนบี้มาเยือนในวันนี้ก็จะขาดผู้เล่นกำลังหลัก 2 คนครับก็คือมาติอัสคริสการ์เดนและชอนไคลเบอร์ที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามวันนี้แน่นอนครับคาดว่าวันนี้กุนซือโซเลนเซนจะจัดทีมมาสู้ด้วยระบบ 3-4-2-1 โดยจะมีมิเลต้ารายโยวิชที่ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 3 ประตูออกสตาร์ทยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าและจะใช้ยูอิโตะซูซูกิกับนิโคลายวาลิสคอยทำเกมช่วยอยู่ทางด้านหลังอีกทีคู่นี้เงื่อนไขที่เปิดออกมาให้ทางเจ้าถิ่นอาฮุสเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 0-0.5 จริงอยู่ครับที่เจ้าถิ่นอาฮุสเนี่ยมีเกมการเล่นในบ้านที่ดีแต่ว่าพักหลังๆหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ด้านทีมเยือนบลอนบี้ก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีเหมือนกันครับ5นัดล่าสุดของบลอนบี้แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นวันนี้มองว่าสูสีกันครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนบลอนบี้ดีกว่าครับน่าจะมายันเสมอได้ฟันธงครับบลอนบี้จะมายันเสมออาฮุสได้ถึงในถิ่น2-2 และสกอร์สูงจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ5คู่ที่คิงคาสคัดวิเคราะห์มาเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆของช่องในวันนี้ก็อย่าลืมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีคู่ทีเด็ด VIP ลงไว้ให้ในกลุ่มแบบฟรีๆไม่มีเสียค่าบริการลงไว้ให้ในกลุ่มทุกวันรับประกันว่ากลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสมาชิกกว่า 1,200 กว่าคนเข้าไปแล้วสนใจก็แอดมาได้เลยครับที่ LINE @KK868 หรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับเอาละครับมาสรุปกันอีกรอบว่าวันนี้คิงคานแนะนำให้ไปที่ตัวไหนกันบ้างคู่ที่ 1 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซเงื่อนไขคือเสมอเจ้าถิ่นฟอเรสต์เชียร์ฟอเรสต์เจ้าถิ่นครับฟันธงฟอเรสต์จะชนะพาเลซไปได้1-0และสกอร์ต่ำคู่ที่ 2 เป็นศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีเวโรนาเปิดบ้านพบกับมอนซาเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นเวโรนาเป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 สถิติการเจอกันมอนซาทำได้ดีกว่าเยอะเลยครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนมอนซาเลยครับฟันธงมอนซาจะบุกมายันเสมอเวโรนาได้1-1และสกอร์ต่ำคู่ที่ 3 ลาลิกาสเปนบาเลนเซียเปิดบ้านพบกับลาสพามัสเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นบาเลนเซียเป็นฝ่ายต่อที่ 0.5-1 กับฟอร์มของลาสพามัสในตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับเชียร์ไปเลยครับที่บาเลนเซียเจ้าถิ่นฟันธงบาเลนเซียจะเอาชนะลาสพามัสไปได้3-1และสกอร์สูงคู่ที่4ครับเป็นศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานในคู่ระหว่างนอร์โคปิงจะพบกับบลอมมาปลอชคาน่าเงื่อนไขที่เปิดออกมาคือเสมอเจ้าถิ่นนอร์โคปิงให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนบอมมาปลอชคาน่าครับฟันธงบอมมาปลอชคาน่าจะบุกมาเอาชนะนอร์โคปิงได้ถึงในถิ่น2-1และสกอร์สูงคู่ที่5เป็นศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกอาฮุสจะเปิดบ้านพบกับบลอนบี้เงื่อนไขที่เปิดออกมาให้เจ้าถิ่นอาฮุสเป็นฝ่ายต่อที่ 0-0.5 เชียร์ไปที่ทีมเยือนบลอนบี้ครับวันนี้บลอนบี้จะบุกมายันเสมออาฮุสเจ้าถิ่นได้2-2และสกอร์สูงขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกๆท่านครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ